ชาวเน็ตหิวข้าว คุณยายเจ้าของร้านรถเข็นอาหารทำกับข้าวน่าทานเกินห้ามใจ ชาวเน็ตแห่แชร์คุณยายเจ้าของร้านรถเข็นอาหารเล็กๆแต่คุณภาพล้นๆย่านปทุมธานีหลายคนได้กินแล้วบอกอร่อยจริง คุณยายเจ้าของร้านรถเข็นเล็กๆซึ่งขายอาหารอยู่ที่ซอยคุณพระอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งเมื่อ TikTok ตามเหมียวมานี่โพสต์คลิปบอกมื้อเช้าที่แสนอร่อยเห็นแล้วคิดถึงคนที่บ้านเลยค่ะคุณยาย 83 ปีแล้วขายประมาณตี 4ถึง6 โมงเช้าซอยคุณพระปทุมธานีนะคะโดยในคลิปยังมีเพื่อนของเจ้าของคลิปฝากเงินมาซื้อจำนวนมากอีกด้วยทำให้เหล่า TikToker ไม่รอช้าคอมเมนต์ถามพิกัดกันสนั่นไม่พอบางคนไปชิมมาแล้วรับประกันผัดมาม่าอร่อยมาก นอกจากนี้ยังมีเพจ Facebook เพื่อรวมโลกแชร์ภาพพร้อมข้อความเชิญชวนให้คนแวะเวียนไปอุดหนุนคุณยาย ว่า อาหารเช้าตอนตี 5มื้อนี้อร่อยที่สุดสำหรับเราเลย คุณยายอายุ 83 ปีเจ้าของร้านรถเข็นเล็กๆที่ขายหน้า 7-11 ทุกวันจะออกมาขายของประมาณตี 4ถึง6 โมงเช้าเข็นมาคนเดียว คุณยายเล่าให้ฟังว่าคุณยายตั้งใจทำอาหารมาขายทุกวันเลยนะเตรียมของตั้งแต่1 ทุ่มไม่ค่อยได้นอนหรอกลูกง่วงก็นอนกลางวันเอานี่คือสิ่งที่คุณยายกล่าว อาหารของคุณยายเป็นมื้อเช้าง่ายๆข้าวผัด ผัดมาม่า ข้าวเหนียวมูนสังขยา ฟักทองมัน เชื่อม ราคากล่องละ20 บาท อร่อยทุกเมนูเลยค่ะอร่อยที่ไม่ได้เกิดจากการอวยใดๆแต่อร่อยจริงๆรสชาติเหมือนคุณยายที่บ้านทำให้ทานตอนเด็กๆที่ปัจจุบันหาทานไม่ได้แล้วเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมคุณยายถึงบอกว่าตั้งใจขนาดนี้ พิกัด ซอยคุณพระอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหน้า 7-11 ซอย 4 ใครผ่านไปแวะอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ที่มาตามเหมียวมานี่ ชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์สอบถามว่าคุณยายขายอยู่ตรงไหนและคอมเมนต์อีกมากมาย เช่น ยายแกไม่อยากอยู่เฉยๆลูกๆหลานๆแกไม่อยากให้ขายหรอกครับยายใจดีด้วย น่ากินมากเลยสู้ๆนะ คุณยายขายทุกวันไหมคะ ใจฟูมากครับ เป็นผัดมาม่าที่อร่อยมากไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้ที่ไหนอยากให้ไปลองชิมกันครับ คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับทำกับข้าวให้ลูกหลานได้นานๆคุณยายอยู่ซอยเราเองคุณยายให้เยอะมากโดยเฉพาะข้าวเหนียวสังขยาให้แบบจุกๆเลยจ้าอร่อยมากเลยจ้า ใครผ่านบ้างคะขอเหมาวันหนึ่งค่ะแจกเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยครับผม น่าทานค่ะคุณยาย ตัวจริงคุณยายน่ารักมากค่ะของอร่อยและถูกไปอุดหนุนยายกันนะคะคิดถึงคุณยายมากเลยค่ะ โดยก่อนหน้านี้เมื่อปี 2564 คุณยายเคยเป็นข่าวเพราะเข็นขายอาหารทั้งวันแต่ขายได้ไม่ถึง100 บาทซ้ำจะกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวในช่วงนั้นทำให้มีคนใจบุญแห่ไปอุดหนุนกันเพียบ